เมื่อ AI ทำงานแทนมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์จริงหรือเปล่า เป็นคำถามสำคัญทีเดียวครับว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่โลกแห่ง AI ก็คือ Artificial Intelligence เมื่อระบบคอมพิวเตอร์ เมื่อเครื่องยนต์ เครื่องมือกลไกต่างๆเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถ บันทึกจดจำพฤติกรรมต่างๆ และสามารถที่จะเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยครับที่ถูกใส่เข้าไปแล้วก็จากการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆเนี่ยมาประมวลผลแล้วได้ผลลัพธ์ออกมาและสามารถปฏิบัติต่อเนื่องต่อไปได้เลย โดยที่มนุษย์ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเลย แต่ถามว่ามันเป็นไปได้จริงไหม ดีไหม และควรจะเป็นอย่างนั้นไหม ก็มีบทความอันหนึ่งครับที่กล่าวถึงเรื่องนี้ปรากฏอยู่ใน World Economic Forum นะครับ ในหมวดของ AI หรือ Artificial Intelligence เราตั้งต้นจากจุดนี้ก่อนว่าตอนนี้ในมุมหนึ่งทุกคนก็กลัวครับว่าวันหนึ่งเนี่ยหุ่นยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วย AI หรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆที่ควบคุมด้วย AI แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ตัวเองตัดสินใจได้ตัวเองและสามารถ action หรือกระทำการอะไรต่างๆได้ตัวเองผ่านการเรียนรู้จากข้อมูลต่างๆและเก็บข้อมูลซ้ำๆนะครับแล้วก็มี action หรือมีมาตรการหรือว่ามีสามารถสั่งให้อะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำต่อกันได้และถ้าเกิดระบบคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์เนี่ย รวบรวมกันเป็นเครือข่ายเดียวกันที่มีขนาดใหญ่พอเนี่ยจะสามารถครองโลกและควบคุมมนุษย์เนาะกลายมาเป็นนายของมนุษย์ได้เลยหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ข้างหนึ่งกลัวกันแต่ว่าใน World Economic Forum เนี่ยเขากลับพูดถึงในอีกมิติหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย AI เนี่ยไม่สามารถทดแทนมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบหรอกแต่ว่าสิ่งที่มนุษย์จะต้องคิดคือมนุษย์จะต้องไม่ใช้ AI ทำงานแทนตัวเองแต่สิ่งที่มนุษย์จะต้องทำคือ พัฒนาทักษะของตัวเองให้สามารถทำงานร่วมกับ AI ได้ ฐานคิดของบทความนี้ของ World Economic Forum เนี่ยเขาอยู่บนฐานที่ว่า AI ไม่สามารถทำได้สมบูรณ์แบบหรอกแต่มันจะช่วยมนุษย์ให้สามารถทำงานได้ดีขึ้นแต่ว่าสิ่งที่มนุษย์จะทำงานร่วมกับ AI ได้เพราะ AI มันฉลาดมากเก่งมาก สามารถรวบรวมข้อมูลได้เป็นจำนวนมากเรียนรู้ต่างๆได้ดีมาก และสามารถช่วยในการตัดสินใจได้เป็นอย่างดีแต่ว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องพัฒนาทักษะของตัวเองเพื่อที่จะสามารถทำงานกับสิ่งที่เก่งมากๆอย่าง AI ได้เขาบอกว่า จากผลการสำรวจของ World Economic Forum เนี่ยครับเขาพบว่า ระดับผู้บริหารทั้งหลายเนี่ยให้ความเห็นนะครับว่า แรงงานของเขาเนี่ยจะต้องปรับตัว เรียกว่า Reskill นะครับ ไปพัฒนาทักษะหรือว่าไปเรียนรู้ทักษะหรือไป เรียนรู้ทักษะในรูปแบบใหม่ เพื่อที่จะทำงานร่วมกับ AI ได้ ถามว่าจำนวนเท่าไหร่ครับ เขาบอกว่าคิดว่าแรงงานจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องเข้าสู่กระบวนการ Reskill เพื่อทำงานร่วมกับ AI เยอะทีเดียวนะครับ เกือบครึ่งหนึ่ง ของแรงงานที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะต้องไป Reskill คือไปทำให้ทักษะตัวเองเนี่ยมีความรู้ใหม่ หรือว่ามีความรู้เดิมในรูปแบบใหม่ กลไกใหม่ เทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาเพื่อจะสามารถเก่งพอที่จะทำงานร่วมกับ AI ได้ สิ่งที่จะต้องเอ่อคิดตัวนี้ก็คือว่า ด้วยฐานของ AI ที่สามารถเก็บข้อมูลได้เป็นอย่างดี สามารถรวบรวมข้อมูลเป็นจำนวนมากมี Big Data อยู่ในตัวมันเอง แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้พฤติกรรม เรียนรู้อะไรต่างๆจากข้อมูลเหล่านั้น สามารถเห็นแพทเทิร์นต่างๆของปรากฏการณ์ต่างๆได้เนี่ย มันมีประโยชน์มากครับ มันทำอะไรได้บ้างครับ ตั้งแต่ ไปสามารถจะคาดการณ์การเจ็บป่วยของเราได้ ถ้าสามารถที่จะเอาข้อมูลจากยีนของคนจำนวนมากเข้ามา ก็สามารถคาดการณ์เลยครับว่าคนคนนี้ที่มีลักษณะร่างกายลักษณะของเอ่อยีนแบบนี้เนี่ย จะมีโอกาสเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรเมื่อไหร่ด้วยความรุนแรงแค่ไหน จนถึงขั้นสามารถคาดการณ์แผ่นดินไหวได้ ทั้งที่ณเวลานี้เทคโนโลยียังไปไม่ถึงเนี่ย แต่เขาคาดว่า AI เนี่ยจะเรียนรู้นะครับ ปรากฏการณ์แล้วก็แพทเทิร์นต่างๆของการเกิดแผ่นดินไหวจนนำมาซึ่งการคาดการณ์แผ่นดินไหวได้อย่างแม่นยำและเที่ยงตรงนะครับ ความเก่งมากๆของ AI ที่ผมเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยมันจะนำมาสู่การที่จะ disruption ครับ ก็คือจะทำให้วิธีการทั้งหมดในการทำงานของเราเนี่ยและการใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปเลย จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราอาจจะไม่ต้องทำงานในบางอย่างที่ AI สามารถที่จะทำแทนเราได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ เราจะต้องคิดคือเราจะไม่ต่อต้านพัฒนาการของ AI เพราะว่ามันเดินไปของมันแน่นอน การที่เรายังมีปัญหาในการตัดสินใจ การลงทุน การเดินทาง การใช้ชีวิตที่ยังไม่แม่นยำเที่ยงตรงและสิ้นเปลืองทรัพยากรและมีความเสี่ยงสูงเนี่ย AI จะเข้ามาอุดช่องว่างตรงนี้ให้เราได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ พวกผู้บริหารทั้งหมดบอกนะครับว่าแรงงานของเขาเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้อง reskill เพื่อที่จะสามารถทำงานร่วมกับ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพในอีก สาม ปีข้างหน้า ระยะเวลาแค่ สาม ปีนะครับ ที่ทุกคนจะต้องเข้าสู่กระบวนการ reskill ให้หมด เพื่อให้มี ความสามารถทางเทคโนโลยีนะครับ และก็สามารถใช้งาน AI ทำงานคู่กับ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และถามว่า ต้องทำอะไรบ้าง มันมีประเด็นต่างๆที่ World Economic Forum ชี้อยู่ สี่ ประเด็นที่จะต้องทำ อันแรกครับที่จะต้องทำคือการลงทุนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่ามนุษย์ต้องไปทำงานร่วมกับ AI อย่าคิดว่ามนุษย์จะใช้ประโยชน์จาก AI และตัวเองนั่งอยู่เฉยๆ แล้วบอกว่า AI ทำงาน AI ไม่ได้เก่งขนาดนั้น สิ่งที่จะต้องทำก็คือมนุษย์จะต้องสามารถที่จะมีความสามารถทางเทคโนโลยีเพียงพอที่จะทำงานควบคู่ไปและสามารถควบคุมการทำงานของ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่จะต้องทำก็คือว่าทุนมนุษย์เนี่ยครับจะเป็นสินทรัพย์หรือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญต่อไปในอนาคตครับสำคัญกว่า AI World Economic Forum บอกแบบนี้ครับ เพราะเขาคิดว่าไม่ใช่มนุษย์จะไปนั่งเฉยๆ และให้ AI ทำงานแทน แต่มนุษย์จะต้องทำงานคู่กันและควบคุม AI ดังนั้น ทรัพยากรมนุษย์จะสำคัญกว่า AI ในอนาคต การลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ที่มีทักษะสูงและสามารถทำงานร่วมกับ AI และควบคุม AI ได้ จึงเป็นองค์ประกอบสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นในอนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าสองอันนี้ทำงานคู่กัน จะมีเรื่องของเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามนุษย์จะต้องเข้ามาทำการควบคุมและการตัดสินใจขั้นสุดท้าย เพราะว่ายังไงเนี่ยมนุษย์ก็ยังมีความเป็นมนุษย์นะครับ ไอ้ที่ทำทุกอย่างมาเพื่อมนุษย์ มนุษย์เนี่ยครับมีอะไรแตกต่างกันในแต่ละคนมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำในอนาคตก็คือว่าเราจะมีเทคโนโลยีแต่มนุษย์จะต้องมีทักษะความรู้ความสามารถทางเทคโนโลยีที่สามารถที่จะทำงานกับ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาครับ สิ่งที่จะต้องคิดในข้อที่สองก็คือว่าจะต้องใช้การ reskill นะครับ เข้าไป re เอ่อ refresh ทักษะของตัวเองที่เคยทำงานเนี่ยให้สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีของ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำก็คือว่าบริษัทต่างๆนะครับ แล้วก็นายจ้างต่างๆเนี่ยต้องคิดใหม่ เขาบอกว่าสิ่งที่ผู้บริหารทั้งหลายเนี่ยคิดเนี่ยก็คือว่าจ้างคนที่เก่งที่สุด ไอ้คนเนี้ยคนเดิมเนี่ยเก่งไม่พอ ทักษะไม่พอ จ้างคนใหม่ เอามันออกไปแล้วจ้างคนใหม่ แต่ World Economic Forum ไม่ได้คิดแบบนั้น บอกว่าสิ่งที่แรงงานคนเดิมเคยทำมาเนี่ย มันสามารถที่จะเป็นฐานของการทำงานต่อไปได้ เพียงแต่จะต้องไปอบรมพัฒนาเขาด้วยวิธีการ Reskill คือทักษะเดิมแต่เติมเอาเทคโนโลยี AI ความสามารถในการทำงานร่วมกับ AI และควบคุม AI เข้าไปในคนเดิม อย่าคิดว่า จะจ้างคนใหม่เข้ามาทำและสามารถเข้าใจงานในรูปแบบเดิมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่ World Economic Forum ให้ความสำคัญคือจะใช้คนเดิมแต่พัฒนาทักษะ Reskill ให้สามารถที่จะทำงานร่วมและสามารถควบคุม AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นองค์กรต่างๆทั้งรัฐและเอกชนเนี่ยจะต้องเตรียมแรงงานที่รองรับการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วสิ่งที่จะต้องทำก็คือการไป training การไป reskill การไปอบรมต่างๆ รวมถึงการพัฒนาทักษะอื่นๆแวดล้อม อย่างเช่น เรื่องของความเป็นผู้นำการทำงานร่วมกับคนอื่นทั้งมนุษย์และ AI รวมถึงการที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดจากการที่ใช้ทรัพยากรมนุษย์คนเดิมที่มีอยู่ เนื่องจากมีฐานอยู่แล้ว และเข้าใจกระบวนการทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ข้อที่สามครับ World Economic Forum เนี่ยให้ความสำคัญกับการใช้ AI และเทคโนโลยีใหม่ในสาขาการศึกษามากที่สุดเลยครับ เพราะบอกว่าในอนาคตนะครับเขาคาดการณ์ว่าในอีก สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยไอ้แพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยจะโตขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นเทรนด์ที่โตขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการจาก AI เนี่ยไม่ใช่ AI มาทำงานแทนมนุษย์ แต่ AI มาช่วยในการเรียนรู้ทักษะที่จะทำงานร่วมและควบคุมตัดสินใจร่วมกับ AI ของมนุษย์ ดังนั้นสิ่งที่จะต้องพัฒนาก็คือว่าเรื่องของการเรียนผ่านระบบ AI ทำให้การเรียนรู้การศึกษาเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น มีเรื่องของ interface หรือว่าหน้าจอหรือการเข้าถึงที่สะดวกง่ายขึ้นนะครับ มีรูปแบบหรือแพลตฟอร์มหรือช่องทางในการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับข้อจำกัดและความพึงพอใจของแต่ละบุคคลมากขึ้น แล้วเอาตัวนี้เข้ามาในการ Reskill โปรแกรมที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีความรู้ความสามารถมีแพลตฟอร์มต่างๆที่จะตอบสนองความต้องการของการเรียนรู้พัฒนาทักษะของตัวเองในมิติต่างๆมากที่สุด แล้วก็ไปร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับ เพื่อที่จะมีทั้ง Public กับ Private Partnership การศึกษาสถาบันการศึกษาร่วมกับภาคเอกชนที่จะผลิตคอร์สหรือรูปแบบของการเรียนการสอนที่ใช้ AI มาช่วยในการเรียนการสอนและสอดคล้องกับการ Reskill ของแรงงานของเขามากที่สุดนะครับ ต่อมาครับ ข้อที่สี่ก็คือทำอย่างไรที่จะลดช่องว่างระหว่าง บุคคลในเรื่องทักษะ การใช้งานของ AI ตอนนี้ AI ยังเป็นเรื่องใหม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครมีทักษะทางด้าน AI มากๆ ก็ถือว่าเก่ง ถือว่าก้าวหน้า ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ในขณะที่คนที่มีทักษะน้อยก็จะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถไม่สอดคล้องกับโลกยุคใหม่ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย World Economic Forum เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับทุนมนุษย์เป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าทำอย่างไรที่จะให้มนุษย์สามารถทำงานในอนาคตที่ต้องพึ่งพา AI มากๆเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเขามุ่งที่จะทำให้แรงงานเนี่ยมีช่องว่างหรือมีแกลบของ AI เนี่ยลดลงมากที่สุด ดังนั้นการพัฒนาทักษะต่างๆและเครื่องมือต่างๆที่จะทำให้แรงงานของเขามีทักษะทางด้าน AI สูงขึ้นเนี่ยจะกลายเป็น คุณค่าของธุรกิจหรือของหน่วยธุรกิจของคุณ เพราะว่า สุดท้ายแล้วมนุษย์เหล่านี้ที่สามารถทำงานด้วย AI ได้เนี่ยสุดท้ายก็ต้องไปพบลูกค้า สุดท้ายจะต้องปิดการขาย สุดท้ายจะต้องทำให้เขาสามารถใช้ AI ไม่มีช่องว่างทาง AI ไปแข่งกับคนอื่นที่เป็นตำแหน่งเดียวกันหรือคู่แข่งทางระบบธุรกิจนะครับที่สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ดีที่สุด สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะตัดสินใจซื้อสินค้านี้หรือไม่ซื้อสินค้านี้อยู่ที่คนปิดการขาย ดังนั้น แรงงานของคุณเนี่ยจะต้องไม่มีช่องว่าง ของของทักษะของ AI มาก เพื่อให้เขาสามารถที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นๆ ดึงเอาข้อมูลต่างๆของหน่วยงานอื่นๆภายในองค์กรของคุณหรือนอกองค์กรเนี่ยเข้ามาประกอบเพื่อให้เขาปิดการขายหรือดีลต่างๆที่จะทำให้จบ ปัญหาทางธุรกิจหรือพัฒนาธุรกิจต่างๆได้อย่างเหมาะสม ดังนั้นครับ สี่ ข้อที่ World Economic Forum เนี่ยให้ความสำคัญกับการที่มนุษย์จะพัฒนาทักษะตัวเองเพื่อใช้ควบคุมและตัดสินใจอย่างมีประสิทธิประสิทธิภาพด้วย AI ได้อย่างไร ย้ำคำนี้อีกทีครับ เราจะไม่ใช้ AI มาแทนมนุษย์ แต่มนุษย์จะทำงานร่วมกับ AI อย่างเป็นมิตรและมีประสิทธิภาพสูง วันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไป สวัสดีครับ